สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าป่าคือเก่านะครับเนาะ <coughs> ครับมาหา ตอนะครับเนาะหาตอนะครับ หามาโดนเตอแล้วครับนี่ครับกำลังมาพอห้างหนึ่งครับ นู่นนะครับบนมือนะครับท่านผู้ชม <coughs> เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ <coughs> อยู่บักสูงหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่นะครับบักสูงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมต้องขึ้นต้นนี่นะครับนี่ นี่นะครับขึ้นต้นแซงนะครับ นู่นนะครับ เขาไผ่ยืนบนมันนะครับ เอาตอนตอนขึ้นตอนยังผมจะบริทายนะครับเด้อผมจะทายให้ดูตอนนี้ก่อนครับตอนนี้นะครับ พอมันอยู่สูงมากนะครับ บนพุ่นนะครับ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันเนาะครับครับเนาะว่าจะสำเร็จบ่สำเร็จนะครับ เอาต่อในวันนี้นะครับ นี่ครับอยู่กลางป่ากลางดงใช่ครับเนาะ นี่นะครับ ปูนนะครับบนบนครับดู ปูนนะครับนั่งอยู่งาบนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวกับผมได้ร้อยเดี๋ยวผมจะขัดทายดูนะครับเนาะ เอาละครับ ถอยลงมาแล้วครับ <coughs> จะไปทางไหนบ่นี่ ถอยลงสูงมากนะครับ นี่นะครับ สิเผานี้นะครับแม่ลงมาแล้วนะครับ อยู่ซ่าบ่ได้นะครับ นี่ครับ ถอยครับถอย นะครับครบไผ่บนหมดนะครับ แม่อยู่ล้นหมดนะครับ ในเท่านี้ก็เอาเท่านี้ครับ ลงสูงมันแตกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แม่มันเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่แม่มันเป็นลักษณะนี้นะครับ <coughs> อันตรายนะครับต้องให้ไวนะครับซ่าบ่ได้นะครับพวกนี้ เอาละครับไปต่อครับ นี่นะครับบรรยากาศของ <coughs> ทุ่งโล่งนะครับเนาะนี่ทุ่งโล่งนะครับเป็นหินเป็นผานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นหน้าผาหน้ายัง เป็นหินทั้งนั้นนะครับนี่ โล่งๆนะครับ นี่ ร่มรื่นดีนะครับบรรยากาศนะครับ อ่ะไปต่อนะครับ นี่นะครับ จะออกจากป่าแล้วครับ <coughs> ออกจากป่าแล้วครับ <coughs> ไปหารถก่อนเดี๋ยวจะเบิ้งพัง ทางโน้นจักนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห หนทาง นี่นะครับหนทางข้าม มีสะพานเล็กๆนะครับนี่ ฮ่าระมัดระวังนะครับ ท่านผู้ชมค่อยๆไปนะครับเนาะไปน้ำกันนี่แหละครับ โอ้ นี่นะครับ สะพานสร้างอลังการแห้งนะครับ นี่นะครับนี่ ดูทางหน้าก็รู้นะครับปาจิโทนี่นะครับ ฮะใจเย็นนะครับ ทั้งลุ่มกับน้ำ คืนนะครับ แดงๆดูทางหน้านะครับนี่นะครับแหม อลังการงานสร้างนะครับ ไปไปเรื่อยๆ ยี่ห้อนี้มันต้อง ใส่เล็กนะครับเสียกมัดกระยูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห อลังการอลังการ ฮะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อย่าตกใจครับอย่าตกใจท่านผู้ชมไปเรื่อยๆ การทำมาหากินกันลุยอย่างเดียวนะครับ จะเป็นยังไงกันลุยอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ทันจบนะครับไปต่ออีกนะครับ อืม เอาละครับ หอดฟังแล้วครับพังนี่แหละครับ อ่า ดูรถก่อนเป็นจังได อ๋อรถยังจอดอยู่เมืองเก่าครับนู่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเบิ้งในชักข้าวก่อนครับเนาะ เอาละครับนี่มันก็หาหมดแล้วครับ โอ้ใกล้ที่ค่ำแล้วครับเนาะเพราะว่ามัน แดดนะครับใส่แว่นตานี่คือมันแดดฮ้อนนะครับเบิ่ง ตาเปล่าสิจะไม่เห็นนะครับต้องใส่แว่นตานะครับเพราะมันว่าจะความเท่หรอกครับเนาะ มันเป็นความเท่หรอกครับมันฮ้อนนะครับใส่แว่นตานะครับใส่แว่นตา นะครับ เพราะความมันฮ้อนนะครับ อากาศมันฮ้อนนะครับ เอาเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับเนาะ ครับ ครับวันนี้ก็ มาถึงก็จนค่ำนะครับเนาะก็ได้ต่อลังเดียวนะครับนี่ครับ นี่นะครับต่อลังเดียวนะครับ ก็มันก็ออกแน่บ่ออกแน่นะครับเนาะ เพราะว่าก็บ่ออกมันก็บ่มีแม่มันนะครับนี่ครับ ก็ลังบ่ใหญ่เท่าใดหรอกครับเนาะลังน้อยๆแต่กันเฮาบ่เอานี่นะครับ เขาเจ้าก็เอาคือเก่านะครับ ก็เลยเอานะครับพ่อแล้วก็คือเอาแล้วนะครับคือไปหาต่อคือเอาแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะแกะได้เท่าใดก็เท่านั้นนะครับเนาะแต่ว่ามัน บางคนนี่แทบจะบ่ได้กินนะครับผมขอบอกนะครับว่าตอนี่แทบจะจะบ่ได้กินนะครับหาบ่เป็นเนี่ยบ่ได้กินแน่นอนนะครับ นะครับ ผมไม่ได้ดูไม่ได้ดูดูถูกผู้ใดนะครับ ต้องหาให้เก่งนะครับ ต่อนะครับ กันมาเก่งอีหลีบ่ได้นะครับเพราะว่า นะครับ เอาละครับ แกะนะครับเนาะ บ่ได้บ่ได้ง่ายนะครับหายากยากนะครับต่อนี่ครับหายากยากนะครับบ่ได้หาง่ายๆนะครับ ก็เขาจะเอาบ่เก่งอีหลีบ่ได้นะครับ ปีละครั้งนะครับบางคนก็แทบจะบ่ได้กินนะครับ กันซื้อก็แพงนะครับ นี่นะครับ หาในตอนหลังเดียวนะครับวันนี้หมด นะครับ เพราะว่า เขาเจ้าก็หากันนะครับ ต่างคนต่างหานะครับ ก็ยังว่าแล้วครับกันบ่เก่งก็คือจะบ่ได้นะครับ ต้องเอา แน่ๆนอนนะครับ นี่ครับ ก็แบบเฮ็ดนะครับเนาะปีละครั้งคือเก่ายังกับปีละครั้งคือเก่านะครับต่อกับปีละครั้งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ไอ้ ไม่ได้ใส่เสียบอย่างนะครับเสียบจักระตงจักระแตนผมไม่ได้เสียบนะครับผมดูด้วยตาเปล่านะครับดูด้วยตาเปล่านะครับ เพราะว่า มันเคยสิ้นนะครับเนาะต้องใส่แว่นตานะน้ำนะครับก็บ่ใส่แว่นตามีแสบตานะครับเพราะเขาแนมอยู่ทั้งทึ่งนะครับ นี่นะครับเพราะว่ามันบ่ได้ เอาตะกแตนไปล่อนะครับบ่มีนะครับตะกแตนล่อบ่มีนะครับ คือมองในตาเปล่าเลยนะครับ คือว่านะครับเนาะสูตรไข่สูตรมันนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับ โอ้ยก็คือว่านะครับเนาะ นี่นะครับ การทำมาหากินเนาะครับเนาะทุกอย่างนะครับเนาะ เอาทุกอย่างนะครับ อย่างเลย นะครับ ที่ว่าเผากลางเว้นเนี่ยนะครับผมบ่ได้นำให้ ท่านบอกมีเสื้อก้อนะครับโอ้โหอันตรายนะครับต้องไวๆนะครับ ซ่าบ่ได้นะครับ ซ่านี่คือเจ็บเจ้าของแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีพิษนะครับเนาะต่อนี่มันมีพิษนะครับ นี่ผมบ่กล้าถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงแห้งนะครับ มันอยู่ต่ำนะครับถ้าอยู่ต่ำๆนี่ก็อาจจะถ่ายให้ดูอยู่นะครับเพราะว่ามันอยู่สูงหลายนะครับผมต้นขึ้นต้นไม้นะครับ ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นนะครับเนาะ นี่นะครับ ได้หลายแล้วนะครับนี่ เห็นว่าน้อยๆก็ได้หลายอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่เขาต้องฆ่าไปก่อนเดี๋ยวมันก็ พืชนะครับ ผลจะเริ่มปีแข็งแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ คนในมักปนนะครับปนกับแซบนะครับนี่ครับปนนะครับปนกับแซบนะครับต้องไปคั่วให้มันนั่นนะครับ หาได้หาเอานะครับเนาะ ผู้ใดหาเป็นก็หาเอานะครับ ใส่ต้องใส่แว่นตานะครับ ปีละครั้งปีละครั้ง นี่ ได้หลายอยู่นะครับนี่ เห็นว่าหลังบ่ใหญ่นะครับเพราะว่ายามนี้มันเต็มนะครับมันมันมันบ่คืน อันลูกมันจะมากนะครับ เอาละครับไปหาขั่วครับเนาะ ครับตั้งกระทะร้อยแล้วก็เอาน้ำใส่จังหน่อยนะครับเนาะ นี่นะครับ น้ำใส่จังหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน บ่อนั่นนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเนาะ นี่ใส่แล้วนะครับ แล้วก็เอาสลดใส่เอยเกลือใส่จักหน่อยนะครับเนาะให้มันนัวๆจักหน่อยนะครับอ่ะเอาละครับเดี๋ยวมันจะเข้มข้นนะครับ นี่แล้วก็เอา ปกติเนาะก็ สูรสก็ว่าง่ายเท่านั้นเนาะสูรสใส่จักหน่อยนะครับ นี่พอแล้วครับ สูรสใส่จักหน่อยนะครับแต่ยี่ห้อยังกับบ่ฮู้นะครับเนาะ สูรสนะครับ หลังจากนั้นก็ รอถ้ามันน้ำสีแห้งๆมานะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ครับ นะครับ สุกแล้วก็หน้าตาเป็นสีนะครับนี่ครับหน้าตาเป็นสีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับของ หายากนะครับเนาะปีละครั้งนะครับของหายากนะครับ นะครับ บางท่านนี่บ่ได้กินเลยนะครับแต่ละปีนะครับเพราะมันหายากมันมันบ่แม่นว่าหาได้ทั่วไปทุกทุกทุกคนนะครับเนาะ นะครับ เพราะว่า นี่ก็สุกเรียบร้อยนะครับเนาะกินได้อืม สุดยอดครับ ตำแก้วก็ได้อันยังก็ได้อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็ จะจบแค่นี้แหละครับเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ รถศรียาทำมาหากินเก่านะครับเนาะ ว่าจะพาไปไหน เลาะยังยังเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ นี่ครับ